สำหรับความฝันที่จะทำนายในวันนี้ก็ฝันเกี่ยวกับลอยกระทงนะคะ ว่าถ้าฝันเห็นลอยกระทงหรือตัวเองไปลอยกระทงจะหมายความว่ายังไง ทำนายว่าดวงของคุณกำลังจะไปได้สวยมีคนมาช่วยเหลือไม่ขาดสายเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความพยายามจึงจะสมหวังในสิ่งที่ต้องการ และในช่วงนี้ขอให้ระมัดระวังเกี่ยวกับข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านจะแตกหักเสียหายได้ อย่าปล่อยให้ตัณหาราคะมาครอบงำจิตสำนึกเกินไปเพราะอาจจะเพลี่ยงพล้ำหรืออาจจะเสียตัวได้ถ้าเราไม่ยับยั้งชั่งใจในสิ่งนี้ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับความรักนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ในสองรูปแบบด้วยกันก็คือ ถ้าผู้ฝันเป็นชายนั้นก็จะฝันว่าจะได้มีโอกาสโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานไปในทิศทางที่ดีขึ้นเจริญขึ้นมั่นคงขึ้น ส่วนถ้าผู้ฝันเป็นหญิงนั้นก็จะได้บอกว่าช่วงนี้ถึงระยะเวลาที่เหมาะสมแล้วที่ตัวเองจะเจอเนื้อคู่ที่ถูกต้องตรงตามใจที่ตัวเองต้องการ ส่วนเลขของความฝันในการฝันว่าลอยกระทงนี้ก็คือเลขสอง เลขสี่ และเลขแปดนะคะ ขอให้ผู้ฝันเห็นลอยกระทงนี้ทำจิตใจให้มั่นคงและผ่านพ้นอุปสรรคที่อาจจะมีขึ้นได้ไปอย่างราบรื่นและมั่นคงค่ะ